สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้เป็น ISUZU D-MAX นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็นชุด Daylight Audi Style นะครับเดี๋ยวดูแสงนะครับตารถครับ อ่าตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Style นะครับสตาร์ทรถมาจะวิ่งซ้ายขวานะครับเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉุกเฉินนะครับเป็น turn running นะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ อ่าเป็นฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยว พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Raptor ห้าสิบห้า วัตต์นะครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับหรือยายตาน้ำเงินนะครับหลอด แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับอ่านี่นะครับดุๆเลยนะครับเปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ดี ไอ สีน้ำเงินจะดับนะครับไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะพร้อมใส่ แอล อี ดี ไฟสูงเลยนะครับไฟสูงครับโอเคดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ